มื้อนี้ก็เลิกงานมาห้าโมงแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำดอกค่ะก็แล่นแว่นมอเตอร์ไซค์มาฟังตรงข้ามเลยมาบอกตะวันว่าตะวันป้าดิวจะพาไปกินข้าวเย็นเพิ่นก็ฟ้าวเลงแม่เพิ่นเด้เพิ่นก็บอกแม่แต่งตัวเร็วๆไปเร็วไปเร็วไปกับดิวว่าซั่นเบิ่งลูกเพิ่นดูสู <laughs> บ่ค่อยกดดันแม่เท่าใดเลยจากนั้นเฮาก็มุ่งหน้าแตนแลนแตนแลนสู่ร้านอาหารของเฮาเลยค่ะอันนี้ก็สิเป็นเวลาประมาณหกโมงแลงเด้แต่ว่ามันก็ค่ำไวนั่นนะแต่ว่าก็บ่อยากเว้าดอกว่าว่ามันเป็นหน้าหนาวเพราะว่าระยองบ่มีหน้าหนาวแล้วอีกอย่างเพื่อคลิปนี้ดองไว้ไปลงประมาณหน้าร้อนมันสิอยากอาย เอฟ ซี <laughs> เฮาก็สิบ่มาไกลดอกเฮาก็สิขี่รถย้อนสอนอูนั่นย้อนสอนอีนี่จะแม่นบ่ดีคักซะนิสัยบ่ดีเป็นตัวอย่างบ่ดีอืมจะแม่นมันเป็นตาสร้างซะอีดุดดิวนี่นี่ฉันด่ามันให้แล้วเด้อพวกเธอบ่ต้องด่ามัน <laughs> ก็ย้อนบ่ไกลดอกแค่ย้อนข้างซอยซื่อๆแต่ว่ามันก็ย้อนคือเก่าละเนาะเฮาก็สิมานั่งอยู่ร้านลาบร้านก้อยเพราะว่าหยังตีฉันสิบอกว่ามื้อนี้ฉันนัดกับก้อนแก้วก้อนค่ำกินข้าวแลงเพราะว่าหยังตีนางเลิกห้าโมงเลิกงานมากะกะล้างว่าสิตั้งท่าเฮ็ดแนวอยากแนวกินแม่นบ่หญิงนางก็โทรมาวางใดหูบ่งานฉันบ่แล้วเครื่องฉันซ่อมบ่ทันได้แล้วแหมสงสัยฉันสิบ่ได้เลิกห้าโมงแล้วนางก็ตกรถรับส่งแต่ว่ามีเมเกอร์ที่ซ่อมเครื่องอยู่นำกันเขาเจ้าก็เป็นชาวต่างชาติเขาเจ้าก็บอกวางใดหูบ่เดี๋ยวผมไปส่งเองกะนี่ค่ะเมเกอร์คนรอของเฮาเขาเจ้าก็สิเป็นชาวอินเดียเด้ชื่อของเพิ่นก็สิชื่อประดิบนี่ล่ะผู้ที่ขับรถอาสามาส่งก้อนแก้วก้อนคำก้อนแก้วก้อนคำก็เลยบอกว่าข้าสั้นก็กินข้าวเย็นอยู่ปลวกแดงนี่ล่ะจังค่อยกลับหม่องพักที่แรกก็ว่าสิพาเพิ่นไปนั่งกินอยู่ห้องฉันได้ยิงฉันก็เลยบอกว่าอุ้ยเธอเดี๋ยวเพิ่นพ้อสภาพห้องเฮาเพิ่นสิอยู่ยากจังเฮาอะถามว่าอยากอายบ่บ่อยากอายดอกแต่ว่าเลโตนเพิ่นแหม <laughs> ก็เลยได้พาเพิ่นมาร้านอาหารใกล้ๆหอพักนี่ล่ะที่แรกฉันก็บอกก้อนแก้วก้อนคำดิเธอก็กินกับเราสองคนโลดนางวางได้หูบ่นางก็คุ้มโทรหาฉันโทรหาสมโอแต่ว่าก่อนสิโทรหาเมียโทรหาพี่สมโอก่อนได้สู่แล้วก็บอกฉันว่ามามามากินข้าวแลงแล้วก็ไปหาพี่สมโอนำเนี่ยสู่ล่าสุดผู้ใดเป็นเมียกันแน่ <laughs> มาฮอดก็มาทักทายเว้านัวหัวม่วนกันตะวันน้อยเพิ่นก็เลือกหม่องนั่งนั่งข้างน้าแม่นเลยเด้ส่วนฉันหน้าที่หลักแล้วก็หน้าที่เดียวก็คือลิ้นน้ำเก๊กฮวยกับข้าวกับน้ำบ่ได้สนใจถามเด้ว่าสั่งอีหยังไปเธอสั่งอีหยังมาให้เพิ่นกินไปบ่ถามเด้เธอสั่งเบียร์ไปบัดนี้ <laughs> บ่ดอกเพิ่นก็กินน้ำเก๊กหอกเก๊กฮวยคือกันกับเฮาไงแต่ว่าก่อนแก้วก่อนคำมันว่าให้ฉันวางได้หูบ่ฉันว่าเพิ่นน่ะบ่ค่อยอยากกินปานใดดอกเธอนี่เป็นหยังฉันเลยวาจั่งซี้เธอมันบ่เก็บอาการไง <laughs> เอาสิบ่ให้ว่าบ่เก็บอาการจังใดเบิ่งในเปียงพุ่นน่ะเป็นคนลิ้นลิ้นให้คนอื่นก่อนแล้วเจ้าของก็ลิ้นให้สุดท้ายหมู่คนอื่นเขาก็กินแบบจิ๊บๆแต่ว่าเจ้าของเบิ่งในเปียงพุ่นน่ะเทรุ่นหมู่เบิดก่อนหมู่ค่ะ <laughs> เป็นไดล่ะปดิบเพิ่นก็เป็นคนเว้าม่วนเป็นคน friendly และอีกอย่างนางก็อายุซ้ำฉันเด้สามสิบห้าซ้ำกันนางก็เว้าไทยได้นิดหน่อยแต่ว่านางก็มีครอบครัวอยู่ทางอินเดียแล้วล่ะและก็นี่เศรษฐีใหญ่ว่าตลาดขายลอตเตอรี่ย่างกายมีการหันไปต่อรองของได้หูบ่พี่สมบูนะอันสองใบร้อยได้บ่จ้าก่อนแก้วก่อนคำมันวางได้หูบ่ยายเหลี่ยมแผงลอตเตอรี่เขาเจ้าแข็งแข็งเด้ <laughs> มื้อนี้เฮามาร้านลาบแนวกินที่เฮาสั่งมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูเป็ดแล้วก็หมูแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็ไก่เพราะว่าหยังว่าตีเพราะว่าประดิบน่ะเพิ่นบ่กินเนื้อเพราะว่าเพิ่นเป็นฮินดูจังซี่นะเพิ่นก็เลยสิบ่กินเนื้อแต่ว่านอกนั้นนางกินได้เบิดเด้ยิงเอาง่ายๆขนาดตำบักหุ่งเผ็ดๆนางยังกินได้เลยและนี่มาก่อนแก้วก่อนคำมันก็แนะนำประดิบเนาะก็บอกว่าฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์นางก็เลยให้ฉัน search หาเพจให้พอตะเบิ่งเพจแล้วยิงเอ้ยยกโป้ให้ฉันว่าซั่นแต่ว่าก่อนแก้วก่อนคำนางบอกฉันวางในหูบ่พยายามบอกภาษาอังกฤษกับเราเด้อตายจังพี่สมโอกับแม่นน่ะก็บอกภาษาอังกฤษได้อยู่สองคนนี่เนาะตัดมาที่ฉันบัดนี้วายจักหูเรื่องบ่หูเรื่องพยักหน้าอย่างเดียวค่ะ เอาก็ในเมื่อเพิ่นฟังภาษาไทยออกอยู่เนาะสูสิพยายามบอกภาษาอังกฤษกับเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วก็ได้พากันนั่งถามกันแม่นบ่ว่ามักเพลงแนวใดแม่นางก็บอกว่านางก็มักฟังเพลงสตริงลาบันนอกลาบันนูนทั่วไปจังพี่สมอูนางก็ฟังแบ็คพิงแม่นบ่สักพักประดิบหันมาถามฉันบัดนี้ดิว what for music do you like อีหยังนี่แหละฉันก็บอกว่าถือ <laughs> สักพักฉันก็หันไปตอบประดิบได้บัดนี้ฉันก็เลยตอบประดิบไปว่า I like เด้อนางเด้อขนาดบอกก้อนแก้วก้อนคำมันกระดกน้ำเก๊กฮวยอยู่มันเกือบออกดังพี่สมโอนะว้ายหัวจนบ่ขึ้นขนาดตะวันยังหัวร้อนน้ำเนาะ <laughs> เอาก็บอกแล้วอย่าว่าแต่ภาษาอังกฤษเถาะขนาดภาษาไทยนี่ยังอ่านออกมือว่านหนึ่งเนาะสูนับภาษาหยังภาษาอังกฤษภาษาไทยยังเว้าหูเรื่องบ่หูเรื่องฟังออกบ่ฟังออกแหงแต่ย่ามเมานี่ว้ายอย่ามาบอกกับฉันเด้อ <laughs> แล้วเบิ่งหญิงตั้งแต่มานี่เธอเห็นฉันหยิบแนวกินใส่ปากไปบ่ค่ะโอ้ยอีนี่ฟังแต่น้ำแนวเดียวสูฟังน้ำตายแต่น้ำเก๊กฮวยแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิกินบ่เดึกบ่ดื่นดอกก็สิกินประมาณสองทุ่มครึ่งนี่ล่ะเพราะว่าหยังว่าตีมื้ออื่นตะวันก็ต้องไปโรงเรียนส่วนน้ำเก๊กฮวยก็สิสั่งบ่มากินหลายดอกนับได้อีกที่เบาๆหกขวดเอาก็กินพอนอนหลับจากนั้นฉันก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งสมโออยู่เฮียนก่อนฉันก็เลยบอกก่อนแก้วก่อนคำว่าอยู่ส่งประดิบอยู่นี่ล่ะสักพักหญิงเอ้ยฉันนั่นไปหับมันหลายมันยางมาเฮียนพี่สมโอเองมันวางในหูบ่โอ้ลีลาเนาะมึงนี่ <laughs>